สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะแนะนำในส่วนของการเข้าใช้งานในกรณีที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะครับ เพื่อเข้าใช้ระบบ RMS ของวิทยาลัยการอาชีพกระนวนนะครับ อันดับแรกเลยนักเรียนนักศึกษานะครับ จะต้องเข้าระบบ RMS ผ่านหมายเลข IP address นะครับของเครื่องนะครับเซิร์ฟเวอร์ RMS นะครับ ด้วยหมายเลข หนึ่ง จุดสิบจุดหนึ่งหกแปดจุดสองสองหก นะครับ เป็นช่องในช่อง ยู อาร์ แอล นะครับ เสร็จแล้วก็กด Enter ได้เลยนะครับ หรือจะกดต่อไปได้เลยนะครับ นักเรียนนักศึกษาสามารถเข้าสู่ระบบ RMS ผ่านอุปกรณ์เคลื่อนที่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนนะครับ โน้ตบุ๊กนะครับ คอมพิวเตอร์ พี ซี ก็ได้นะครับ หรือแท็บเล็ตได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนนักศึกษาก็จะมาเจออช่อง ยู อาร์ แอล นะครับ ให้กรอกชื่อผู้ใช้งานและก็รหัสผ่าน ในส่วนนี้นะครับ ชื่อผู้ใช้งานนะครับ ในหมายเหตุข้างล่างนะครับ ก็จะมี ให้ความสำคัญตรงเอาไว้ตรงนี้เอาไว้นะครับว่า นักเรียนนักศึกษาเนี่ยสามารถเข้าชื่อเข้าใช้งานโดยใช้ผู้ใช้งานก็คือรหัสประจำตัวนักเรียนนั่นเองนะครับ ที่สถานศึกษาออกให้นะครับ ตามด้วยวันเดือนปีเกิดนะครับ ก็คือรหัสผ่านนั่นเองนะครับ ในช่องรหัสผ่านนะอ่าวิธีกรอกนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ แค่เพียงตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นผมเอารหัสนักศึกษาของนักศึกษาคนหนึ่งนะครับ เข้ามานะครับ เสร็จแล้วก็กรอกรหัสผ่านนะครับ เข้าไปนะครับ โดยเด็กเกิดวันที่ สิบสี่ นะครับ slash นะครับ เพราะว่าต้องคั่นด้วย slash นะครับ ตามด้วยเดือนเกิดนะครับ เดือนที่ ห้า ก็คือ ศูนย์ห้า นะครับ เขาเกิดปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็ สองห้าสี่หก นะครับ เสร็จแล้วก็กด enter นะครับ หรือเข้าระบบเข้าสู่ระบบได้อัตโนมัติเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้มาเจอในหน้านี้นะครับ เป็นหน้าอของ user นะครับ ของนักศึกษาเองนะก็จะมีชื่อของเขากำกับเอาไว้นะครับ ว่านักศึกษาชื่อนามสกุลอะไรนะครับ เสร็จแล้วนักศึกษาก็สามารถตรวจสอบการเข้าร่วมกิจกรรมทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสแกนนะครับลายนิ้วมือเข้าออกสถานศึกษานะครับ ก็จะระบุข้อมูลตรงนี้เองนะครับ แล้วก็ข้อมูลประจำตัวนักเรียนนะครับ แล้วก็ข้อมูลครูที่ปรึกษานะครับ แล้วก็ข้อมูลอื่นๆเกี่ยวกับผลการเรียนตารางเรียนการขาดลามาสายนะครับ การสแกนลายนิ้วมือการยืมหนังสือทุกส่วนนะครับ ข้อมูลพวกนี้นะครับ สามารถนักเรียนนักศึกษาสามารถพิมพ์ หรือติดต่ออะไรต่างๆนานากับครูที่ปรึกษาได้โดยตรงเลยนะครับ ที่แน่ๆคือการสแกนลายนิ้วมือนะครับ เข้าออกสถานศึกษาจะปรากฏตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วสิ่งที่นักเรียนนักศึกษาในกรณีที่เป็นเด็กฝึกงานนะครับ ที่จะต้องรับรู้นะครับ ว่าจะต้องทำอะไรก็คือการบันทึกการฝึกงานนั่นเองนะครับ โดยการคลิกที่ตรงนี้นะครับ เพื่อเข้าสู่หน้าบันทึกการฝึกงาน